สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับที่การเปิดกล่อง qoqobox กันอีกแล้วนะคะ ช่วง เราจะมาพบกับน้องส้มของเรา นะคะ อันนี้เป็นน้องส้มประจำเดือนอะไรแล้วนี่ สิงหาปะ สิงหาหรือกันยาแล้วในเดือนสิงหา นะคะ ก็เฮ้ความจริงแกะไปแล้ว <laughs> นะจ๊ะก็แพ็กเกจเดือนนี้ก็จะมาเป็นซอง เป็นห่อสีส้ม โบสีเขียว นะคะ มาดูของกันเลยดีกว่า อยากจะบอกว่าของอัดแน่นมาก หนักมากตอนได้รับกล่องมานะคะ เอามาดูกันเลยดีกว่า มาดูสโลแกนประจำเดือนนี้นะคะ คุณ birdy หนีไปเที่ยวกันดีกว่านะคะ ไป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 หนีเที่ยวกันดีกว่าเนาะ หลายคนคงมีความรู้สึกไม่ครั้งใดก็ครั้งหนึ่งในชีวิตว่าอยากจะหนีไปจากที่ที่เคยอยู่ จากเรื่องอันจำเจ จากหน้าคนตลอดจนสถานที่ที่เคยเห็นและต้องเห็นซ้ำซากวันแล้ววันเล่า แม้ถ้าทุกอย่างพร้อมไปหมดจะหนีไปคงเป็นเรื่องง่าย แต่คงแต่คนไม่มีไม่มีทางจะหนีไปก็ต้องทนไป qoqobox เชื่อว่าการทนอยู่อย่างเข้าใจเป็นเรื่องดีนะคะ แต่ถ้าได้ลองหนีไปบ้าง อ๋อแต่ถ้าได้ลองหนีบ้างเนี่ยก็จะได้ลิ้มรสชาติแท้จริงว่าเราชอบหรืออยากจะหนีจริงๆหรือเปล่า ลองหนีไปไหนใกล้ๆ ใช้เวลากับตัวเอง สนุกกับตัวเองดูสิคะ Enjoy กับสิ่งที่ตัวเองชอบของ Beauty เสื้อผ้าหนังสือเล่มโปรด หรือ ดี วี ดี หนังที่อยากดูมานานแสนนาน รับรองว่าเราจะได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นให้เวลากับตัวเองเยอะๆนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีให้สวยด้วยเรื่องแฮปปี้จะเกิดขึ้นแบบไม่รู้ตัวเลยนะคะ ก็สำหรับเดือนนี้นะคะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า รายการด้วยกัน นะคะ มาดูอันแรกกันเลยดีกว่านะคะ เป็น Pure Plus Collagen เอ่อ Defense ห้าพันห้าร้อย มิลลิกรัมนะ ก็เป็นนี่เลย เป็นคอลลาเจนแบบผงนะคะ นะคะ เขาบอกว่าเป็น อ่า คอลลาเจนบริสุทธิ์ที่สกัดโปรตีนมาจากผิวหนังและเกล็ดของปลาทะเลน้ำลึกหลังรับประทานคอลลาเจนเพียวเล่พลัสอย่างต่อเนื่องสามารถเห็นผลที่ดีต่อร่างกายและผิวพรรณจริงจาก คนการันตีของจากการการันตีของผู้ใช้ นะคะ ถ้าเป็นขนาดจริงเนี่ยจะ สามสิบ ซองราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ประมาณนี้อัตราประมาณนี้ แต่ว่านี้เขาให้เรามาทั้งหมด ห้า ซอง นี่ดูนี่ซอง มีห้าซองด้วยกันนะคะ อ่ารับประทานมาละหนึ่งซองนะคะ โดยไม่ เอ้ย โดยนำไปผสมกับเครื่องดื่มเย็นหนึ่งแก้ว หรือเครื่องดื่มร้อนหนึ่งแก้วก็ได้นะคะ อ่า อันนี้นะคะมีส่วนผสมของคอลลาเจนเปปไทด์ ห้าพันห้าร้อยสอง มิลลิกรัมนะคะ วิตามินซี สี่สิบเก้า มิลลิกรัม แอลอาร์จินิน สี่ร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมนะคะ ก็เดี๋ยวลองทานดูแล้วจะมาบอกนะคะว่าผลการทดลองเป็นยังไงนะคะ ห้าซองนะ ห้าซองก็ ห้า วันนะคะ โอเค มาดูตัวต่อไปเป็นครีม ครีม ครีม อันนี้ช่วงนะคะ เป็น The Skin อ่านว่าอะไรอ่ะ อ่านไม่ออก ที่นะ The Skin Artistic Product ป่ะ ยี่ห้อเนี้ย เดี๋ยวให้ดู ขออภัยนะคะ เป็น อันนี้เป็น All Night Brightening Mask นะคะ เป็นมาร์คบำรุงผิวหน้าสุดเข้มข้นช่วยฟื้นฟูสภาพผิวอย่างเร่งด่วนเพียงข้ามคืนช่วยให้ผิวหน้าเนียนนุ่มชุ่มชื้นและขาวกระจ่างใสเปล่งประกาย เป็นเปล่งปลั่งเป็นประกายนั่นเองนะคะ ขนาดจริง สามสิบ มิลลิลิตร หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ส่วนนี้เป็นขนาด ห้า มิลลิลิตร นะ หน้าตาเป็นยังไงเนาะนะคะ เป็นน้องหลอดน้อยๆนี่ อันนี้คือทาให้ทั่วบริเวณใบหน้าก่อนนอนและล้างออกในตอนเช้านะคะ ควรใช้เป็นประจำสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งเพื่อผลลัพธ์ที่ดีเนาะ ก็เป็น อ่า night night mask นะคะ all night mask ก็คือทาแล้วหลับได้เลย ตอนเช้ามาก็ล้างหน้าปกตินั่นเอง อันต่อไปเป็นอะไรที่หอมมาก คือแบบว่า เนี่ย อ่ะ ให้ดูก่อน เนี่ย คือดมนอกหลอดยังหอมอะ หอมมาก อันนี้นะคะก็คือ Sexy Me Perfume Body Cream นะคะ by พัชราภานะคะ หรือว่าของคุณอ้ำนั่นเองนะคะ บางทีนะคะก็อยากใช้น้ำหอมแต่พอใส่ก็อาจจะกลิ่นแรงไปนะคะสำหรับใส่เป็นประจำ ลองใช้ Body Cream ดูเผื่อว่าจะชอบกลิ่นที่อาจจะเบาๆแต่อยู่ได้ทั้งวันนะคะ ผิวและผิวก็นุ่มด้วยนะคะ แถมใช้สลับกับ body cream หรือน้ำหอมอื่นๆได้อีกนะคะ เหมาะสำหรับสาวๆที่อยากฉีดฉีกตัวเองในบางวันหรือสาวขี้เบื่อเลยแหละค่ะ อันนี้ก็เป็นไซส์จริง ไซส์เต็มนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ ไม่แพงแล้วก็หอมด้วย คือหอมมากอะดมนอกแพ็กเกจยังหอมอะ ก็บางคนที่รู้สึกว่าถ้าเกิดกลิ่นมันดูแรงไปหรือว่าอะไรนะคะ ก็สามารถบีบแล้วก็ผสมกับโลชั่นทาตัวของเราปกติก็ได้นะ แต่ว่าต้องลองผสมดูเผื่อบางทีกลิ่นมันไม่เข้ากัน ก็อาจจะฉุนไป ไม่ใช่สิ ก็อาจจะเกิดกลิ่นมันตีกันแล้วไม่หอมอะไรเงี้ย ก็ลอง mix mix ดูนะคะ อุ้ย มาดูอันต่อไป น่ารักอะอันเนี้ย เหมาะสำหรับแบบพกไปเดินทางนะคะ Lesona Dry Spray Shower Cream นะคะ สดชื่นได้ทุกๆวันด้วยสูตร Triple Action Protection ให้สัมผัสที่แห้งสบายช่วยปกป้องเหงื่อและกลิ่นกายตลอดวัน ให้คุณรู้สึกสดชื่นมั่นใจยาวนานนะคะ ถ้าเป็นขนาดจริงจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ส่วนอันนี้ปริมาณ ยี่สิบ มิลลิลิตร เป็นน้องน้อยไซส์เล็กน่ารัก นี่ น่ารักอะเหมาะแบบว่าเดินทางนะ เด็กเล็ก ไม่ต้องพกอันใหญ่ไป อันต่อมาเป็นอยู่ไหนเนี่ย เป็น Voucher นะคะ Anna Sui Makeup เอ่อ Service Voucher นะคะ รับประกันแต่งหน้าฟรีที่เคาน์เตอร์ Anna Sui ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางสุดฮิตสำหรับสาวๆที่รักความงาม หนึ่งครั้งมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ หมดเขต สามสิบ November November นี้เดือนอะไรอะ กันยาปะ นะ มีสาขาที่พารากอนนะคะ เซ็นทรัลลาดพร้าว เซ็นทรัลปิ่นเกล้า โรบินสันพระรามเก้า โรบินสันเชียงใหม่ แล้วก็โรบินสันอุดรธานีนะคะ นะคะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไปแต่งดู โอเค แล้วเดี๋ยวจะมาอวดให้ดูกันว่าเขาแต่งเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปเล่นกันกับเครื่องสำอางของแอนนาซุยนั่นเอง สำหรับ product ก็หมดแล้วนะ แต่ว่ายังมีแบบว่าพวกนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวเอามาให้ดูกันว่าคืออะไร อันนี้เป็น Monday เอ่อ Mother Day Special นะคะ มอบของขวัญพิเศษสุดตอบแทนรักจากแม่ตลอดเดือนสิงหาคมเมื่อซื้อ เพียวเล่พาร์ทคอลลาเจน ห้าพันห้าร้อย มิลลิกรัม ขนาด สามสิบ ซอง ฟรีอีก สามสิบ ซอง ก็คือซื้อ หนึ่ง ฟรี หนึ่ง นั่นเองนะคะ ซึ่งกล่องหนึ่งก็ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถ้าซื้อ ถ้าเกิดสมมุติว่าซื้อ หนึ่งแถมหนึ่ง ใช่ไหม มันก็จะตกอยู่ที่ประมาณกล่องละประมาณ แปดร้อยยี่สิบห้า บาทนะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ เพราะกล่องนึงได้สามสิบ นะคะ สามารถเข้าไป อ่า สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ facebook dot com slash pure plus club นะ เห็นไหมนะคะ หรือว่า w w w dot health premium th dot com นั่นเองนะคะ อันต่อไปจะเป็นโบรชัวร์หยุดนาฬิกาแห่งวัยด้วยคอลลาเจนบริสุทธิ์เนาะ ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับคอลลาเจนนะคะว่ายังไงอย่างไรเนาะ เดี๋ยวตอนที่เป็นคลิปรีวิวการดื่มคอลลาเจน เดี๋ยวเราจะมาอ่านให้ฟังอีกทีนะคะว่าทำไมเราต้องดื่มคอลลาเจนแล้วดื่มคอลลาเจนดีอย่างไรนั่นเองนะคะ เดี๋ยวค่อยอ่านให้ฟังเนาะ แล้วดูด้วยว่ามันจะกินแล้วได้ความรู้สึกแบบที่เขาเขียนไว้หรือเปล่านะคะ ส่วนนี้เป็น อันนี้เป็นของมาร์คนะ เขาบอกว่า อ๋อ ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ข้อมูลการใช้งานของตัว One Night Mask นั่นเองนะคะ อุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามินอ ี สารสกัดจากถั่วเหลือง ขมิ้นชัน สาหร่าย ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ รากดอกบัว มันเทศป่า สุดยอด เยอะมาก อันต่อไปเป็นอันนี้เป็น voucher นะคะ รับส่วนลด สองร้อยห้าสิบ บาทที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ไอ เอส ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ ต้องซื้อยอดขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทนะ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นโบชัวของ Sexy Me by พัชราภานี่ขวดจริงจะหน้าตาแบบนี้ อันใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับ qoqobox นะคะ เดือนนี้ก็หมดลงแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์เต็มอิ่มเต็มแน่นมากมายนะคะ ก็ขอขอบคุณทาง qoqobox ด้วยนะคะ ที่ส่งกล่องนะคะ ความงามดีๆมาให้ดีนะคะ ทุกๆเดือนเลยนะคะ ก็ แน่นเฉียว แน่นถึงขั้นปิดไม่ลงเลยทีเดียว <laughs> นะคะ ก็สามารถนะคะ search หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ search นะคะใน Facebook นะคะ qoqobox นั่นเองนะคะ หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท qoqobox ดอท คอม นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวนะ qoqobox Thailand ด้วยหรือเปล่า เพื่อไม่ให้เพื่อนๆ search ผิดเดี๋ยวเราขออ่านแป๊บนึงนะ อ๋อ ดับเบิลยู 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 ดอท qoqobox ดอท คอม นะคะ ก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าจำไม่ผิดก็กล่องละ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทนะ แน่นจริงคือของราคารวมกันเนี่ย มันเกินอยู่แล้วแหละ <laughs> นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์นะคะแฟนเพจดี้นะ birdy Blog นะคะ by chalidy หกแปด นะคะ ก็มีอะไรสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้หรือว่าในแฟนเพจก็ได้นะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
You love me, then you snub me. But what can I do? I'm so in love with you.